สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่า วันนี้ผมไม่ได้มาเดินป่า แต่ผมจะนำสัตว์ป่านะครับ เรียกว่าสัตว์บ้านก็ได้นะ มาปล่อยนะครับ เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ซึ่ง มีคนเนี่ยให้ผมไปจับมานะครับ ผมก็ไปจับมาแล้วก็เลือกที่จะมาปล่อยในพื้นที่ป่าแห่งนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นบ้านของสัตว์เลื้อยคลานชนิดนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นสัตว์ชนิดไหนนะครับ มารอชมไปพร้อมกันเลยนะ ตอนนี้กำลังหาทำเลอยู่นะครับ ก็ป่าบริเวณนี้ก็ ห่างจากชุมชนเล็กน้อยนะครับ ไม่ถึงกับลึกกับป่าที่ผมไปนอนในคลิปก่อนๆนะครับ ก็จะเห็นด้านหลังเนี่ย อ่ามีการทำไร่มันเนาะบรรยากาศโดยรอบก็ เป็นประมาณนี้นะ และนั่นคือทางที่ผมจะไปนะครับ นี่ทางที่ผมจะเลือกไป ได้ยินเสียงนกไหมครับนี่ต้นไม้ใหญ่เต็มไปหมดนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะเป็นพื้นที่ที่เงียบแล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยจะมีลำห้วยอยู่นะ ซึ่ง เป็นลำห้วยแล้วมีอ่าลานหินเล็กๆนะครับนี่ ในพื้นที่นี้นะผมคิดว่านะน่าจะเป็นพื้นที่ที่จะปล่อยสัตว์เลื้อยคลานชนิดนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า อันนี้ก็จะมีรอยชาวบ้านเขามาเลี้ยงงัวนะครับนี่นะ เขาก็มาเลี้ยงงัวนะครับนี่ เป็นรอยเท้างัวนะ นี่ครับ อันนี้มันเกิดน้ำป่านะครับนี่นะ ที่เห็นนะครับก็คือ น้ำป่าเนี่ยมัน ซัดมานะครับเมื่อหน้าฝน คราวที่แล้วนะบริเวณโดยรอบเนี่ยครับมีดินทรายเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลย นี่ โอเค นี่ผมมาถึงลานหินย่อมๆแล้วนะครับเนี่ยที่จะทำการปล่อยสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ที่พูดสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเพื่อให้พี่ๆเนี่ย ตื่นเต้นกันนะผมก็ตื่นเต้นนะครับจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้จับสัตว์จับอะไรมากมายนะครับแต่เผอิญว่ามีจังหวะพอดีไปเจอนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เป็นยังไงนะ โอเคครับตอนนี้ผมเลือกพื้นที่นะครับในการที่จะเปิดกระเป๋าออกมานะ หลังจากวางกระเป๋าลงนะครับให้พี่ๆ เพื่อนๆทุกท่านดูเนี่ยงูที่ผมจับได้มานะครับ ว่าเป็นงูอะไรนะนี่ แอบพูดไปแล้วนะว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็เป็นงูนะครับ งูชนิดนี้นะครับได้มานะ จากการที่มันเข้าไปในห้องน้ำนะครับของเพื่อนบ้านหรือว่าชาวบ้านเนี่ยนะครับเดี๋ยวคราวนี้เขากำลังจะตีมันตายเนี่ยผมก็เข้าไปเจอพอดีนะแล้วก็บอกว่าอ่างูชนิดนี้นะครับมันไม่เป็นอันตรายต่อเรานะแล้วก็เราไม่ควรที่จะไปทำร้ายมันถ้าเรารู้จักมันนะครับต่างคนต่างอยู่นะ โอเคครับนี่นะผมก็จับใส่ขวดมาเลยนะครับว้าว อ๋อ งูชนิดนี้นะครับ อืมคือมันอยู่ในขวดนะครับ ตอนนี้นะมันอยู่ในในขวดนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าใครกลัวงูนะครับนี่ ก็ขออภัยด้วยครับ นี่นะครับ จับมาได้เมื่อคืนนะครับ ก็อยู่ในขวดพลาสติกเลย งูตัวนี้นะครับเขาเรียกว่างู ลายสอสวนนะครับหรือว่าลายสอบ้านนะครับนี่ก็ลักษณะนะครับของงูชนิดนี้เนี่ยก็ พบได้ในทุกภาคนะครับนี่ ทุกภาคของประเทศไทยเลยนะเป็นงูไม่มีพิษนะครับเป็นงูไม่มีพิษตัวนี้นี่ให้ดูข้างในนี้เนี่ยจะปลอดภัยนะแต่ถ้าไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดออกมาเนาะเดี๋ยวจะเปิดออกมาแล้วก็จะคุยรายละเอียดกัน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดออกมาแล้วก็ลองศึกษานะครับอันนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะถึงมันจะไม่ใช่งูที่มีพิษนะครับแต่ว่ามันก็ ฉกกัดและก็แว้งกัดได้นะเราต้องศึกษาพฤติกรรมนิดนึงนะครับเพื่อที่จะได้ระมัดระวังตัวนะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดฝานะครับแล้วก็จะพยายามจับมันให้ ทุกท่านดูนะ โอเคครับมาถึงวิธีการเอาออกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆ เปิดฝาขวดออกนะ นี่นะครับดูลักษณะเนี่ยเขามีความ อ่าเปรียวมากเลยนะ นี่นะครับจะต้องระมัดระวังนะครับ เขาอาจจะพุ่งออกมาเลยก็ได้นะ ซึ่ง อืมต้องระมัดระวังนะครับ โอเคครับตอนนี้ได้มานะครับ เขาก็ ออกมาจากข้างนอกแล้วนะตอนนี้ ผมก็จะใช้ขวดนะครับ ค่อยๆกดหัวเขาไว้นะ กดเขาไว้นะครับค่อยๆนะครับนี่นะ โอเคระวังนะครับเขาก็จะบิดนะ จากนี้นะครับเราก็จะจับ เขาตรงนี้นะครับ ระมัดระวังนะนี่นะ นี่ครับจับเขาเบาๆนะครับก็เป็นสัตว์ง่ายๆนะครับจะต้องระมัดระวังนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่าว่าลักษณะของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็จับงูออกมาได้นะครับก็จะให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยชมกันอย่างใกล้ชิดนะครับงูตัวนี้นะเป็นงูไม่มีพิษนะครับ เขาชื่อเขาเนี่ยคืองูลายสอสวนครับหรือว่าลายสอบ้านนะ ลักษณะเนี่ยก็อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับก็พบได้ ทั่วไปในประเทศไทยนะ ลักษณะ ของเขาเนี่ยก็จะ มีสีสันเนี่ยที่ อ่าสวยงามนะดวงตาเนี่ยเป็นดวงตากลมนะครับ ดวงตากลมแล้วลักษณะ ของ อ่าหัวเนี่ยก็จะเท่ากับลำตัวนะครับ นี่นะจะมีขนาดเท่ากับลำตัวเนี่ยครับข้อสังเกตของงูชนิดนี้อีกอย่างนึงครับที่จะคล้ายคลึงกับงูที่มีพิษก็คืองูลายสาบคอแดงนะครับคอเขาเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะแล้วก็จะมีขีดเนี่ยอยู่หนึ่งขีดนะครับตรงใต้ตานะสีเข้มๆเลย แบบนี้นะครับ เข้มๆนะ ใต้ดวงตานะแต่ว่างูลายสอสวนนะครับหรือว่าลายสอบ้านเนี่ยเขาก็จะมีลายนะครับสองขีดนะนี่นะครับสังเกตนะจากใต้ตาหนึ่งขีดแล้วก็คล้ายๆเหมือนท้ายทอยนะตรงหัวนะครับลากไปจนถึงสันคอนะผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับมันจะมีสองขีดแบบนี้นะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับข้อสังเกตอีกอย่างนึงครับบางตัวเนี่ยก็จะมีสีสันเนี่ยหัวเนี่ยเขียวมรกตนะครับแตกต่างกันไปนะ นี่อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะมีสีออกสีน้ำตาลนะครับใต้ท้องก็จะเป็นลักษณะนี้ความยาวเนี่ยเท่าที่เขาเคยพบเจอนะครับอาจจะมียาวถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรนะตัวนี้ก็น่าจะประมาณสัก ห้าสิบเซนติเมตรได้อยู่นะครับตัวนี้นะคือเขานิ่งนะครับตัวนี้นะแต่ค่อนข้างที่จะมีนิสัยดุร้ายนิดนึงทำให้บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นศัตรูของเรานะ จริงๆงูพวกนี้เนี่ยถ้าเราศึกษาให้ดีนะครับจะอยู่ร่วมกันได้นะจะให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ฮะเป็นไงครับ ลายเกล็ดตรงท้องนะครับอืม เสียวไหมครับวับวาบนะอ่ะผมลืมพูดถึงถิ่นที่อยู่แบบโดยละเอียดเนาะทั่วไปเนี่ยก็พบในประเทศไทยแต่สิ่งที่เขาชอบเนี่ยเขาก็จะชอบอากาศที่มันเย็นนะที่มันชื้นเป็นสถานที่ที่ชื้นนะครับอยู่ตามลำห้วยลำธารเนี่ยอย่างที่ผมอาจจะนำเขามาปล่อยนี่นะครับอาหารก็ได้แก่พวกกบหนูอะไรอย่างนี้นะครับสามารถกินได้นะเพราะว่าขากรรไกรเนี่ยมันสามารถขยายได้นะครับสรุปนะครับอันนี้คืองูไม่มีพิษนะคืองูลายสอสวนนะครับหรือว่าลายสอบ้านข้อสังเกตที่สำคัญเนาะมันจะมีขีดใต้ตานะครับ อยู่สองขีดนะ อ่า เฮกองไม่โฟกัสนี่ นี่นะครับสวยงามมากสวยงามมากจริงๆนี่อ่าน้องเนี่ยเป็นคนใจเย็นนะคือผิดกับข้อมูลที่ผมได้รับมานะครับว่าจริงๆเนี่ยดุร้ายนะ ดูเขาแบบ อ่อนโยนนะครับแต่ผมก็ไม่กล้าปล่อยมือที่จับหัวน้องเขานะถึงเขาจะไม่มีพิษนี่แต่ถ้าเกิดกัดขึ้นมาก็อาจจะได้รับบาดแผลได้รับอะไรก็ได้นะครับนี่ เราก็ให้น้องเขา โอ้อยู่กับเรานะครับมา หนึ่งคืนแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยน้องเนี่ยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ นี่นะผม สวยมากสวยมากดูลายนะครับนี่สีดำเนี่ยจะอยู่ข้างๆลำตัวอย่างเงี้ยครับนี่ผมอาจจะอธิบายไม่ชัดเจนต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมก็ไม่ใช่เซียนที่จะจับงูนะครับแต่ก็พออยู่ร่วมกันได้พอที่จะป้องกันเวลาเราเดินป่านะเราจะต้องรู้ว่าเองูชนิดนี้เนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรแล้วก็มี พฤติกรรมยังไงนะครับเพื่อที่จะอยู่ด้วยกันเนี่ยอย่าง มีความสุขนะดูเหมือนเขาอยากจะไปนะ ดูเหมือนครับ เขาเริ่ม อ่าเริ่มแลบลิ้นนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยน้องกันนะฮะนี่ฮะ วันนี้น้องก็ กำลังตื่นเต้นอยู่นะครับ ว้าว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  เขาพยายามสงสัยนะว่าเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวเราจะปล่อยเขาไปนะครับก็จะทิ้งไว้แค่ความทรงจำนะครับแล้วก็ความน่ารัก ความตื่นเต้นนะครับของเราที่ได้สัมผัส งูชนิดนี้นะเป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับนี่ ก็ เขาเกือบเสียชีวิตแล้วในห้องน้ำนะครับของชาวบ้านนะ ก็โชคดีที่นำตัวน้องเนี่ยออกมาทันนะครับนี่ครับตอนนี้เราก็ปล่อยน้อง ลงไปในน้ำนะครับนี่